อ่าโอ้โหไฟฟ้าอะไรเยอะแยะไม่รู้ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับเพื่อนเด้อ
เล่นกับน้องเด้อ
มา เดี๋ยวพี่ให้ดูตัวละครก่อน นี่ตัวละครพี่ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตัวเดียวกันเนาะเดี๋ยว
พี่นะหนูขึ้นมานอนเถอะปวด
มามาอันนี้นะคะน้องนะคะปลายฟ้าหกศูนย์เอ้ยศูนย์หกห้าหนึ่งบีเนาะมา
ใครใคร
พี่ ใช่พี่
โอเค
มา
อ๋อ มาเร็วมาเร็ว
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอาของให้น้องปลายฟ้าก่อน มา
พี่นะครับสายอันนี้ของไม่อยากของ
ไป เริ่มเล่นเลย ดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่าโอ้โหกลับหัวกลับหางกลับทั้งกายกลับทั้งตัว <laughs> เฮ้ยไปฟ้ากลับเข้าไปเข้าไปเข้าไป เออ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 ดีดีดี
อ้าว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เออไม่เป็นไรหรอกเราไปกัน
มันดำอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ได้แล้ว
เจอกันหน้าบอร์ดอีไฟฟ้า
แต่หนูยังไม่หนูอยู่เฉยๆ ฮัลโหลสวัสดี
หวัดดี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 อ้าว
ไปดีกว่าไปหนูจะไปหาเป็ด กับกราบกราบ
เป็ดอ่ะเฮ้ยถ้าพี่เอาตัวนี้มาคือพี่อยู่บนนั้นเลยนะ <laughs> เป็ดลอยได้ นี่ไฟฟ้านี่พี่เห็นปะ
เห็นไหม
ไฟฟ้าใครที่แบบเราอ่ะ คืออะไรคนที่แบบมันไม่ขึ้นชื่ออ่ะนั่นแหละคือคนอื่นใช่ปะดูเป็นใช่ไหมว่าใครเป็นเพื่อนใช่ปะดูเป็นใช่ไหมอืมดี
รู้ รู้เป็น เพราะหนูเห็นอยู่ข้างบนไงว่ามันเป็นรูปอะไร
มาที่เป็น leader
ทำไมหนูช้ากว่าพี่ Meena
ไม่รู้
ลงที่ไหนพี่ Meena
มาเดี๋ยวพี่เป็น leader เอง
โอ้ตรงไหนอะ
เดี๋ยวไฟฟ้าต้องตามพี่เดี๋ยวพี่ลงให้เองอ่ะ
ลงยังยังยัง
ไฟฟ้ากดแยกจาก leader ทำไม
ไม่จะเห็นเราทำไม
อือหือไป peak เลยปะ ไป peak เลยไปไปเจอกันบ้านใหญ่อ่ะเนี่ยลงเจอกันบ้านนี้บ้านหลังนี้
เนี่ย โรงเรียนเหรอ โรงเรียนเหรอ
เออช่างมันเถอะแต่ อ๋อ
โอ้โน
ไฟฟ้าไม่เป็นไรหรอก เขาน่าอยากกดคำว่าแยกจาก leader แล้วกันนะใช่ปะ
พี่ไม่นำมาหาหนูก่อนเบอร์หนึ่งใช่ไหม เอ้า
พี่เบอร์หนึ่งไฟฟ้าอยากไฟฟ้ากดปิดหรือเปล่า
แบตหมด
อือหือ สุดยอด เขาไม่เป็นไรค่ะน้องไฟฟ้า
เบอร์หนึ่งแตกแล้วใช่ไหม เบอร์หนึ่งแตกครับน้องๆว้าย ว้าย
ไฟฟ้าแตกแล้ว
หนูแตกเหรอ
ใช่ไฟฟ้าแตกแล้ว
ก็ต้องแตกดิ
ไฟฟ้าแบตหมดไง โอ้โหไฟฟ้า
โทรศัพท์หนูเต็มหรือยังเนี่ย โอ๊ยเออ โอ๊ย แม่หนูเหลือสามเม็ดอ่ะ เอาเอามาเล่นก่อนนะ
อืมเอามาเล่นก่อน อ่ะ
ถ้าเป็นยังถ้าแบบมันเหลือยี่สิบเอ็ดหนูไปชาร์จ ก็มันไม่ก็จะไม่ โอเคขอเกม Free Fire เลยไหม มันก็ต้องรอนานดิ
ไม่เป็นไร พี่พอด อือหือ
กดไหนอ่ะ
เออ อ่ะรอไปก่อน
โทรศัพท์หนูมือของแม่ใหญ่ดิ
อืม
เทศกาลวันแม่ปะเนี่ย
ไม่รู้
แมวพี่หนูทำไมหนูไม่มีแมวอ่ะ
มันต้องสุ่มเอาอ่ะ
หนูอยากได้ ร้องไห้อยู่ดีๆ
ถ้าไฟฟ้าไม่อยากรอสุ่มอ่ะ
ไปไหนแล้วล่ะ
ฮะ
ไฟฟ้าต้องซื้อ
คอสเค้กไปไหนแล้วคอส
ฮะ
เค้ก
อยากกินเหรอ
อยู่ห้องนู้นเหรอ
ไม่รู้
อยากกินเหรอ
ใช่
อยากกินด้วยยัง ไปกินเค้ก
ป้าไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะดิ
อ๋อ ห้องนู้น
เอาเดี๋ยวก่อนก็ได้ใช่ปะ
ห้องนู้นนั่นแหละ โอเค พี่ไม่เห็น ไม่เห็นผมขาด้วย ผมขา
โห ระวังระวังระวังไม่ลอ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 ง อื้อหือเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกค่ะทุกคน เล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะมีคนให้ยิงหรือเปล่า ดูเงียบเหลือเกินนะตรงนี้ อือหือ มีคนไหม มีคนให้ยิงไหม แฮ่ อัน แน่ เรียกข้าเหรอ
ก็พี่พี่พี่ไม่อยากค่ะ พบพี่ เราไปชาร์จแบตให้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่หิวน้ำไหม ยาย หิวน้ำไหม
อือหือมีคน
หิวน้ำไหม
เราไปบุกด้วยกันดีกว่า
บ้า
เฮ้ย
เธอเล่นแรงเธอมีนาเธอไลฟ์สดเหรอ
เวลาจะไลฟ์สด
เธอไลฟ์สดเป็นเหรอมีนา
หนูทำให้
ฮึ
ปิดไปแล้ว
ฮึ ฮึ
ฮะ
เรามาไล่ด้วยกันดีกว่า
มันไม่ได้เครื่องที่มีนาไลฟ์สดมันอยู่ที่เครื่องป้าแล้วพอทำให้น้องแล้วถ้าป้าเข้าไม่ได้พอต้องโดนตี
ยังไงอะ
เครื่องที่มีนาเล่นน่ะ
ฮะ
เครื่องที่พี่นาที่ที่น้องเล่น
ยังไง
ก็คือป้าเป็นคนเข้าไงไลฟ์สดอ่ะ คือใช้ใช้
ไลฟ์สดในไหนอะ
อันนั้นใช้เมลอะไรอ่ะ
เมลของมีนา
ชื่อ
ไอ stream อะไรสักอย่าง ของมีนา
ทีม Channel
ไม่ใช่มันต้องใช้ Gmail
ฮะ
ไม่ใช่
ของมีนา
เออ YouTube ไงมันต้องลงทะเบียน
นั่นแหละ
Gmail ชื่ออะไร
เอ๊ะ stream อะไรอะ
สตรีม เอ็ม Channel
stream เอ็ม channel
คือตั้งใหม่เหรอ ตั้งช่องใหม่เหรอ
ไม่รู้น้อง
ไม่ใช่ช่องมีนาวี Channel ใช่ไหม
ไม่ใช่ อือฮึ มีคนบอ มีคนบอ
ที่มีนาทำคลิปวาดรูปอะไรพวกนั้นอะ
ไม่อันนั้นของป้าป้าเป็นคนทำเอง
อ๋อ
ช่องเดียวกันหรือเปล่า
เหรอ
ใช่ ช่องเดียวกัน
อ้าว แล้วเข้าได้ไง
ฮะ
อ้าวเขาโดนตีแน่
ของหนู
เอาน้องมันจะทำ
การเชื่อมต่อไม่เสถียร
น้องบอกมันอยาก stream
อยาก stream หรือจะโดนสตรี
ใช่อยากสตรีม สตรีม
เนี่ย
วันนี้วันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
สตรีมีนาวี
เล่นโทรศัพท์เล่นกระเป๋าหนูไปก่อนไหม
ลอยกระทงกันแล้ว
เนี่ย
เปลี่ยนเหรอมีนา
ลอยกระทง กันแล้ว
คือยังไง
ให้มีน้องแก้วเข้ามาลำวง
มีนาเปลี่ยนเหรอเนี่ย
ใช่ วัน
เปลี่ยนทำไมเดี๋ยวมีนาโดนแม่ตีแน่
วันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง
พี่พอไม่โดนแต่
เนี่ยที่ลงเกมอะไรพวกเนี้ย
พี่มีนาจะโดน
เฮ้ยใช่เหรอ ใช่เลยแล้วรหัสอะไรยังไง
วีโอแนะนำน้องมีนา
ใช่อันเนี้ยป้าเป็นคนลงเดี๋ยวมีนาโดนแน่แน่
มีเต้นด้วย
ฮะ ฮะ
ลบคลิปก็ได้ ลบคลิปดิ
ฮะ ไม่แล้วมันต้องเข้ารหัสไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
แตก
มีนามันต้องเข้ารหัสไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่ต้อง
ชัวร์
ชัวร์
เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวแม่ปุ้ยจะโมโห
เออเดี๋ยวจะเกรี้ยวกราด แต่เรื่อง
เมื่อกี้ยังดีๆยังอยู่เลยเมื่อกี้ตอนนี้มา
เชือกเลย
ตึนเต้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 น พี่พอเป็นว่าโบคอแตกอะไรคุณ วู้แล้วก็ แล้วก็วู้ เฮ้ย พี่ไม่นานยังไม่ตายเหรอ
ยัง
ทำไมหนูตายไปแล้วอ่ะ อืม กระ ไม่ตายอ่ะ มันไม่ตายพี่เมีย ยิงเลย แต่ แต่ดึงสวยพี่สวย เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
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 เจ็บไหม พี่เมียเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ปิดกระเป๋า วันนี้ วันนี้หนูใส่กางเกงสีอะไร
ใส่กางเกงสีเนื้อ กางเกงอะไรก็ไม่รู้
สี ไม่มีรูปไหล
เนื้อ ไม่มีรูปลาย ไม่มีรูปลาย
มีรูปลายอยู่ตรงตูด
ไม่มี
จะบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะเป็นบ้าค่ะ ใครนะสีดำออกเทา สีเทาออกดำอ่ะ หนู
ดำดำเทาเทา
อืม ดูว่าล่ะ
ไม่ดู
<laughs> นี่รู้ไหมขาใคร
ขาดขาดไฟฟ้าไง
รู้ได้ไง วันนี้เราแก๊งกระโปรงใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
จะเป็นบ้าตาย เราเป็นบ้าหรือเป็นคน ตายเพราะพี่ฮอตเนี่ย เอ๊ะ ทำไมสองคนเลยพี่มินา ไอเนี้ยมันจะโดนก่อนเพื่อน พี่มินา พี่มินาอยู่คนเดียวก็รอเราเหรอ
ใช่รอด ฆ่าไปหกคนแล้วน่ะ
ลงเจ็ดดิ เจ็ดแล้ว จะตายหนูไม่ได้ตายเพราะใครนะตายเพราะพี่พอเนี่ยแหละ อ๋ออะไรกดออกด้วย บ้าบอยคะ
ค่ะ
พี่พอเป็นบ้าค่ะ
อืม เล่นนะ
ใช่ค่ะ
ดูดิดูดิดูดิ ตอนนี้ยังวี่วอวี่วออยู่นั่นแหละค่ะ พี่พอเป็นบ้าเปล่าเด็ เริ่มจะรำคาญแล้วนะ
เชื่อพี่ไหมว่าต้องมีใครสักคนฆ่าพี่ได้
อือหือ
พ่อเธอแซวเธออยู่อะยายพลอย
เซลว่า
วายพอเป็นตูดหรอ อยู่นั่นแหละ เป็นบ้าจริงดิ จะบอกให้ก่อนเลยเนาะพี่พอเป็นบ้ามากเลยดูนะ
อืม
ปกติพี่ Meena อยู่ป สี่ ทำไมตัวไม่สูงอะ แต่ปกติไม่เห็นมีผมหน้าม้าเลยแต่วันนี้มี
ตัดไง
ถามอะไรแปลกๆ
ปกติไม่มีผมนะ หน้าม้า มันผมหน้ายาวเป็นแต่ขนไม้ เป็นบาวันนี้ดิ พี่พอด หนูคิดว่าพอหนูคิดว่าหนูจะรำคาญพอแล้วล่ะไม่รำคาญใครหรอกรำคาญพี่พอเนี่ยแหละ โอ้กลัวสมาธิ กวนสมาธิของหนูได้อย่างไร กลัว นุ้ยพี่ Meena ชื่อช่องพี่ Meena มีตัวอะไรบ้างอะ
S ตัวใหญ่
ไม่ใหญ่เหรอ
S ตัวใหญ่
เอสแล้วก็
T ตัวเล็ก
ทีตรงไหน
T T ตัวเล็ก ตัวเล็ก
Meena แม่ลบเกมบางอย่างออกไปก่อนนะเอาทอมออกดีกว่าทอม
ตัวเล็ก ได้เอาออกไปเลย
ดูซิ
ที่ไหนอะไม่เห็นมี
T
ไหนทีไม่เห็นที
เมมมันเต็มอ่ะเดี๋ยวลบอะไรออกไปก่อน
นี่ สดอยู่ครับ สดอยู่ สนใจมาได้นะ สนใจมาดูเป้า สดอยู่ สนใจมาได้นะ มาเร็ว มาดูกัน สนใจมาดูเป้า สดอยู่ มาเร็ว มาดูกัน อืมอืมตายเลยฆ่าไปแปดคน อืม ตายเลยฆ่าไปแปดคน โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย